ค่ะ ดิฉันนางสาว Jiratchaya Suksahwat ดิฉันเด็กหญิงเยาวดีมาศรีชัยค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวชิริยาบุญวงศ์ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนแม่จวิทยาคม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานประเภทชีวภาพ เรื่อง การศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของมะม่วงหาวมะนาวโห่และกระเทียม ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในอาหารแห้งค่ะ
เนื่องจากในชุมชนของเรามีทั้งชุมชนหนองเล็งทราย มีปลามากมาย ชาวบ้านในพื้นที่จึงเอาปลามาทำปลาตากแห้งและนำขาย นอกจากปลาตากแห้งที่นำมาขายมีจำนวนมาก ขายไม่หมดจึงเกิดการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียในอาหารแห้ง โดยเฉพาะในฤดูฝน หรือเมื่อสภาพแวดล้อมไม่ค่อยดี เช่น อากาศที่มีความชื้นสูง ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน อาจจะทำให้ชาวบ้านขายไม่ออกจนเสียรายได้ พวกเราจึงสนใจที่จะนำเอามะม่วงหาวมะนาวโห่และกระเทียมมาเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรีย มะม่วงหาวมะนาวโห่และกระเทียม เป็นพืชที่หาได้จากชุมชนและเป็นแนวทางที่ปลอดภัยและเป็นธรรมชาติสามารถลดการใช้วัตถุกันเสียสังเคราะห์ เพื่อพัฒนาอาหารแห้งและแพ็กเกจของเราไม่ให้มีแบคทีเรียเจือปนในอาหารได้ค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ เอทานอล เครื่องปั่น กระเทียม มะม่วงหาวมะนาวโห่ อาหารแห้ง ชุดตรวจวัดแบคทีเรียในอาหารแห้ง ขวดโหลฝาปิด กรวยกรอง
ตอนที่หนึ่ง เตรียมสารสกัดที่ได้นำไปปั่นละเอียดกับเอทานอลด้วยเครื่องปั่นบรรจุลงในโหลซึ่งได้รับสารสกัดจากธรรมชาติ สอง เตรียมปลาตากแห้งที่นำมาจากชุมชน สาม ทำการตรวจเชื้อแบคทีเรียด้วยการนำชุดตรวจมาตรวจ ตอนที่สอง เตรียมสารสกัดที่ได้ใช้ในการทดลองที่ได้จากการสกัดจากเอทานอล โดยใช้สารสกัดโหลที่หนึ่งจะเป็นสารสกัดจากมะม่วงหาวมะนาวโห่ โหลที่สองจะเป็นสารสกัดจากกระเทียม โดยจะนำปลาตากแห้งแบ่งเป็นสี่ชิ้น จากนั้นนำสารสกัดจากมะม่วงหาวมะนาวโห่หยดใส่ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองจะใช้เป็นสารสกัดของกระเทียม ชิ้นที่สามจะใช้เป็นสารสกัดที่ผสม ชิ้นที่สี่จะไม่ใส่สารสกัดใดใดค่ะ งานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดมะม่วงหาวมะนาวโห่และกระเทียมในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในอาหารแห้งค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ครั้งที่หนึ่งได้โคโลนีที่หกสิบแปด ครั้งที่สองได้โคโลนีที่หกสิบสาม ครั้งที่สามได้โคโลนีที่หกสิบสี่ ครั้งที่สี่ได้โคโลนีที่หกสิบห้า เป็นปานกลางค่ะ กระเทียม ครั้งที่หนึ่งได้ค่าโคโลนีที่ ยี่สิบสอง ครั้งที่สองได้ค่าโคโลนีที่ สิบเก้า ครั้งที่สามได้ค่าโคโลนีที่ สิบแปด ครั้งที่สี่ได้ค่าโคโลนีที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นที่สูงมากค่ะ การผสมทั้งสอง ครั้งที่หนึ่งได้ค่าโคโลนีที่ สามสิบ ครั้งที่สองได้ค่าโคโลนีที่ ยี่สิบแปด ครั้งที่สามได้ค่าโคโลนีที่ สามสิบสอง ครั้งที่สี่ได้ค่าโคโลนีที่ สามสิบ ซึ่งเป็นที่สูงค่ะ การไม่ใส่สารสกัดใดๆ ครั้งที่หนึ่งได้ค่าโคโลนีที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ครั้งที่สองได้ค่าโคโลนีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้งที่สามได้ค่าโคโลนีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้งที่สี่ได้ค่าโคโลนีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งไม่มีผลค่ะ จากการทดลองพบว่าสารสกัดจากกระเทียมมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียในอาหารแห้งได้ดีที่สุด โดยสามารถลดจำนวนโคโลนีแบคทีเรียในการเพาะเชื้อได้มากกว่ากลุ่มที่เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ และกลุ่มที่ไม่ได้ใส่สารสกัดใดๆ และสารสกัดที่ผสมด้วยค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ ได้มีทักษะในการคิดที่เป็นระบบ การแก้ปัญหาและการทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ สอง ชาวบ้านในชุมชนจะได้มีสารสกัดในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในอาหารแห้งได้ค่ะ